สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่สถานีข่าวปภ.ข่าวสารสาธารณภัยเตือนก่อนรู้ไวปลอดภัยทุกเวลาได้เวลามาพบกับคุณผู้ชมแล้วนะครับในสัปดาห์นี้พบกันในตอนที่ 25 ครับประจำวันศุกร์ที่ 21 เมษายน 2566 นะครับวันนี้อยู่กับพวกเรา 2 คนครับผมโอมอัครวินเขียวดีครับ
และดิฉันกระตากวรังคณาธาราสาวรบค่ะ ก่อนจะไปพบกับประเด็นที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากสถานีข่าวปภ.นี้ค่ะ
ครับและวันนี้ 3 ช่วงนะครับยังรอคุณผู้ชมอยู่เช่นเคยนะครับช่วงแรกไปพบกับข่าวสารในช่วงของภัยรอบวันกันเลยครับ
เริ่มกันที่ช่วงภัยรอบวันค่ะ เราได้ประมวลเหตุสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในวันที่ 14 ถึง 20 เมษายน 2566 จะมีประเด็นใดที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
เชิญครับ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในฐานะเลขานุการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนสรุปผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. 2566 ระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน 2566 เกิดอุบัติเหตุรวม 2,203 ครั้งผู้เสียชีวิต 264 รายผู้บาดเจ็บ 2,208 คน ซึ่งจากการวิเคราะห์ข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางถนนในภาพรวมพบว่าจำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุและผู้บาดเจ็บเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาเล็กน้อย ขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตลดลง ส่วนพฤติกรรมเสี่ยงที่เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนทั้งการขับรถเร็วและดื่มแล้วขับลดลงจากปีที่ผ่านมาทั้งนี้สปท.ได้ประสานจังหวัดบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถอดบทเรียนการดำเนินงานลดอุบัติเหตุทางถนนในเชิงลึกโดยเฉพาะจังหวัดที่มีอุบัติเหตุสูงพร้อมประเมินผลการดำเนินงานลดอุบัติเหตุตามมาตรการที่กำหนดโดยเฉพาะมาตรการที่เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จที่ทำให้จำนวนการเกิดอุบัติเหตุทางถนนผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บลดลงเพื่อให้การสร้างความปลอดภัยทางถนนในมิติเชิงพื้นที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานในช่วงสัปดาห์นี้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน 12 จังหวัดรวม 39 อำเภอ 95 ตำบล 262 หมู่บ้าน บ้านเรือนประชาชนเสียหาย 1,925 หลัง แยกเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 11 จังหวัดได้แก่ อำนาจเจริญ สุรินทร์ ชัยภูมิ สกลนคร อุบลราชธานี อุดรธานี ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ยโสธร หนองคาย และเลย ภาคใต้ 1 จังหวัดได้แก่ นครศรีธรรมราช นอกจากนี้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากคลื่นลมแรงในภาคใต้ 2 จังหวัดโดยที่นครศรีธรรมราชคลื่นลมแรงซัดเรือประมงขนาดเล็กล่ม 10 ลำผู้เสียชีวิต 1 รายผู้บาดเจ็บ 2 คน ส่วนสุราษฎร์ธานีคลื่นซัดเรือเฟอร์รี่ซึ่งจอดเทียบอยู่ที่ท่าเรือราชาเฟอร์รี่พลิกตะแคงข้างไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตซึ่งสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดที่ประสบภัยได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งสำรวจและจัดทำบัญชีความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือตามระเบียบและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องโดยด่วนต่อไป ช่วงฤดูร้อนปีนี้บางพื้นที่มีความเสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสานจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้สอดคล้องกับแผนบริหารจัดการและจัดสรรน้ำรวมถึงความต้องการใช้น้ำของทุกภาคส่วนในพื้นที่โดยขณะนี้มีจังหวัดประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยแล้งจำนวน2จังหวัด2อำเภอ2ตำบล30หมู่บ้านได้แก่ชลบุรีที่อำเภอเกาะสีชังเป็นกรณีขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคชุมพรที่อำเภอท่าแซะเป็นกรณีขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตรทั้งนี้ปภ.ได้สั่งการให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งจะเตรียมรถบรรทุกน้ำนำน้ำไปเติมอย่างถังน้ำกลางประจำหมู่บ้านและจุดแจกจ่ายน้ำอย่างต่อเนื่องรวมถึงสนับสนุนเครื่องสูบส่งน้ำระยะไกลพันน้ำดิบเข้าสู่ระบบผลิตน้ำประปาเพื่อให้ประชาชนมีน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอตลอดช่วงฤดูแล้ง
และนี่คือสรุปข้อมูลสถิติอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์รวมถึงสถานการณ์พายุฤดูร้อนและภัยแล้งที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเราก็จะมีข้อมูลสถิติการเกิดสาธารณภัยในรอบ7วันที่ผ่านมานะครับจะมีภัยอะไรเกิดขึ้นบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูจากกันเลยนะครับเริ่มจากอุบัติเหตุทางถนนครับในช่วงวันที่ 13 ถึง 19 เมษายน 2566 นะครับอุบัติเหตุทางถนนนะครับมีผู้เสียชีวิต 264 รายบาดเจ็บ 6,032 คนนะครับ โดยยอดสะสมอุบัติเหตุตั้งแต่ต้นปี 2566 เป็นต้นมานะครับมีผู้เสียชีวิตรวม 4,887 รายบาดเจ็บ 248,045 คนครับ
ต่อกันด้วยวาตภัยค่ะ เกิดเหตุ 473 หมู่บ้านหรือชุมชนในพื้นที่ 18 จังหวัด 62 อำเภอ 160 ตำบลหรือเทศบาลค่ะ
สำหรับอุบัติภัยนะครับเป็นอุบัติภัยในเคหสถานในพื้นที่สาธารณะและการจราจรทางน้ำนะครับทั้งหมด 16 ครั้งครับมีผู้เสียชีวิต 17 รายและบาดเจ็บ 5 คนครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือภัยรอบวันในสัปดาห์นี้นะครับช่วงหน้านะครับเรามีข้อมูลแจ้งเตือนภัยที่คุณต้องรู้ในช่วงของแจ้งเตือนภัยครับ
คุณผู้ชมคะช่วงแจ้งเตือนภัย พื้นที่ใดมีแนวโน้มการเกิดสาธารณภัยที่ต้องเฝ้าระวังบ้างนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคุณตั๊กครับจากการติดตามสภาพอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพบว่าช่วงวันที่ 23-25 เมษายน 2566 ครับหลายพื้นที่มีแนวโน้มเกิดพายุฤดูร้อนนะครับโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและฟ้าผ่านะครับซึ่งจะเริ่มเกิดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกก่อนนะครับส่วนภาคอื่นๆก็จะรับผลกระทบในระยะถัดไปครับ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประสานจังหวัดในพื้นที่เสี่ยงเกิดพายุฤดูร้อนจัดเจ้าหน้าที่ติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์ภัยอย่างใกล้ชิดรวมถึงจัดเตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วและเครื่องมืออุปกรณ์ให้พร้อมปฏิบัติการเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ
ครับมาต่อกันที่ข้อมูลคาดการณ์ปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 นะครับของกรมควบคุมมลพิษโดยช่วงวันที่ 21 ถึง 26 เมษายน 2566 นะครับพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือยังต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝุ่นละอองหรือ PM 2.5 นะครับโดยเฉพาะจังหวัดภาคเหนือตอนบนครับที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านอาทิจังหวัดเชียงรายแล้วก็จังหวัดน่านนะครับ
ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 มีแนวโน้มดีขึ้นค่ะเนื่องจากสภาพอากาศเปิดและเพดานการลอยตัวของอากาศสูงขึ้นประกอบกับลมทางใต้มีกำลังแรงจึงช่วยพัดพาฝุ่นละอองออกจากพื้นที่ค่ะ
ครับก็ต้องเน้นย้ำต้องสะกิดคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นละอองเยอะๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับในเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยเมื่อท่านออกจากบ้านนะครับก็ป้องกันทั้งฝุ่นละอองแล้วก็โควิด -19 ด้วยนะครับรวมถึงการหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีฝุ่นละอองมากๆนะครับจะช่วยให้ท่านปลอดภัยจาก PM 2.5 ด้วยนะครับรวมถึงระยะนี้นะครับอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยต้องดูแลสุขภาพอย่างเป็นพิเศษนะครับและที่สำคัญครับการอยู่กลางแดดเป็นเวลานานก็ขอให้หลีกเลี่ยงนะครับจะช่วยในเรื่องของ โรคฮีทสโตรกหรือโรคลมแดดที่กำลังเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆในช่วงนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับคือช่วงแจ้งเตือนภัยในสัปดาห์นี้ช่วงหน้าสาระดีๆรอท่านอยู่นะครับในช่วงของรู้ทันภัยครับ
คุณผู้ชมคะช่วงฤดูร้อนมีสภาพอากาศแห้งแล้งและฝนตกน้อยค่ะรวมถึงแหล่งน้ำตามธรรมชาติมีระดับน้ำลดลงทำให้มีความเสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรค่ะช่วงรู้ทันภัยในวันนี้มีสาระดีๆเกี่ยวกับวิธีการรับมือภัยแล้งไปติดตามกันได้เลยค่ะ
เชิญครับ
รู้ทันภัยไปกับปภ.ฤดูร้อนเป็นช่วงที่มีสภาพอากาศแห้งแล้ง หลายพื้นที่ได้เสี่ยงต่อการเกิดภัยแล้ง เพื่อลดผลกระทบจากการขาดแคลนน้ำ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขอแนะให้ประชาชนใช้น้ำอย่างประหยัด ปิดก๊อกน้ำทุกครั้งหลังใช้งาน เลือกใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำ ติดตั้งอุปกรณ์เติมอากาศเพื่อเพิ่มแรงดันน้ำที่หัวก๊อกน้ำ หมั่นตรวจสอบซ่อมแซมอุปกรณ์ท่อส่งน้ำอยู่เสมอ เพื่อป้องกันน้ำรั่วไหล ส่วนเกษตรกรควรวางแผนการเพาะปลูกให้เหมาะสม งดทำนาปรังและปลูกพืชอายุสั้นใช้น้ำน้อยเพื่อป้องกันพืชผลการเกษตรได้รับความเสียหายจากการขาดแคลนน้ำ หากทุกภาคส่วนร่วมกันวางแผนการใช้น้ำที่มีอยู่จำกัดอย่างคุ้มค่า จะช่วยลดผลกระทบจากวิกฤตขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูร้อน ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยป้องกันภัยเชิงรุกบรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัยสายด่วนนิรภัย 1784
ครับคุณผู้ชมครับจากที่เราดูคลิปไปนะครับก็ฝากคุณผู้ชมครับช่วยกันใช้น้ำอย่างคุ้มค่านะครับแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเพื่อให้มีน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอตลอดช่วงฤดูแล้งนี้นะครับคุณตั๊กครับ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะ นอกจากสถานีข่าวปภ.แล้ว คุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารสาธารณภัย ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย DDPM และช่องทาง Twitter @DDPMNews และเรายังมีสายด่วนนิรภัย 1784 สำหรับแจ้งเหตุและให้ความช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ
ครับมาถึงช่วงสุดท้ายวันนี้แล้วนะครับผมโอมอัครวินเขียวดิตครับ
และดิฉันค่ะ กตักวรังคณาธาราสวรบ
รวมถึงทีมงานสถานีข่าวปภ.ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับและอย่าลืมมาพบกันนะครับสัปดาห์หน้าวันศุกร์ 5 โมงเย็นแบบนี้นะครับกับสถานีข่าวปภ.ข่าวสารสาธารณภัยเตือนก่อนรู้ไวปลอดภัยทุกเวลาวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ